สวัสดีตอนสายๆครับ เกือบเที่ยงครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ใกล้ๆบ้านครับ บรรยากาศไร่ข้าวโพดต่อจาก ครั้งที่แล้วครับ ครั้งที่แล้ว ถ่ายมา ผมตัดต่อไม่เป็นครับ ถ่ายมาจากทางนู้นครับ ถ่ายมาจากทางนู้นครับไร่อ้อยทางนู้น วันนี้วันเสาร์ครับ เสาร์ที่ 19ผมจะพา เดินดู ไอ้ ต้นข้าวโพดครับ ผมถ่ายมา 2-3 รอบแล้วเนี่ยมันชอบตัดครับ ลมพัด แผ่วๆดีจังเลยครับ เกือบเที่ยงแล้ว <laughs> อันนี้มันเป็นกฐิน ไม่รู้กฐินยักษ์หรือกฐินธรรมดาก็ไม่รู้ ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เลยครับภาพมัน ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ ลงไปตรงนี้มันจะเป็น ไร่มันครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูแป๊บหนึ่งครับ มันเป็นรู มันเป็นโพรงลงมาครับ โอ้โห มันต้นสูงจะมองไม่เห็นเลย มันสำปะหลังครับ แล้วเลาะไปทางนี้ก็เข้าไร่ที่บ้านครับ เลาะไปทางนี้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นข้าวโพด เดี๋ยววันหลังผมเข้าไปในเมือง ผมจะไปห้างไปถามซื้อไปดูอุปกรณ์ ห้างใหญ่ๆ ห้างบิ๊กซีอะไร แดดจัดมากเลยครับ นี่ครับข้าวโพด เหมือนผมจะมาเคยถ่ายบ้างแล้ว จำไม่ค่อยได้ ตอนนั้นต้นมันอาจจะเล็กหน่อย ต้นอาจจะไม่โตเท่านี้ โอ้โห แล้วว่าวันนี้มีอะไร พายุจะเข้า กลัวสุดๆเลย แดดนี้เปรี้ยงๆเลย <laughs> กลางๆฝักมันจะต้นฝักจะดีหน่อยครับ ริมๆฝักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาจะปลูกซ่อมหรือเปล่าไม่รู้ตรงริมๆ ทำขนมกินได้นะครับ ฝักอ่อนก็คงจะกินได้ นี่ครับที่ผมพาลงไปดูเมื่อกี้ อันนี้เป็นมุมสูงไง อันนี้ต้นมันเหน็บครับ เขามาปลูกเมื่อ 2 วันมาแล้วมั้งผมถาม ว่าเขา ซื้อมากินแล้วมันเหลือ เขาเลยมาปลูกครับมันเหน็บ ปลูกหน่อยเดียว ลงไปตรงหลุมนู้นครับ ตรงทางต้นไผ่ครับ เลื่อมตามองโทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นเลยครับ <laughs> หน้าจอมัน ตรงนี้มันจะเป็นทางลาดลงไปครับ ไม่ใช่ต้น มองดูเหมือน ต้นมันจะแกน เตี้ยลงเตี้ยลง มันเป็นทางลาดลง เมื่อวานผมไปหาหมอมา หมอนัด ก็ไปเอ็กซเรย์ดูอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ไม่ได้ดูแผนหรอก เข้าไปเจอแพทย์ แพทย์บอกว่า พันนิ้ว นิ้วที่หัก พันไปอีกเดือนหนึ่งนับตั้งแต่วันที่มาหาหมอ พันดามกันไว้ แต่ก็หมอก็ไม่ได้นัดอีกแล้วครับ แดดนี้สุดยอดเลยพายุเข้า คนเราเอาชนะธรรมชาติได้ครับทำการเกษตร ตรงนี้ข้าวโพดฝักใหญ่ครับ เมื่อกี้ผมปรับโทรศัพท์ตรงที่มันหมุนไปหมุนมานะให้มันหมุนได้สงสัยผมทำไม่ค่อยถูกวิธีมันถึงตัด อยากจะเข้าป่าหาหน่อไม้แต่ก็เดินไม่ไหวแล้วครับเดิน ทางชันๆ เดินไกลๆเสียดายมากเลยครับ กำลังขึ้นเลยครับ สุดไร่อ้อยเอ้สุดไร่ข้าวโพดตรงนี้ไป เป็นไร่ที่บ้านแหละครับต้องเห็นทิวไม้อยู่ ปลายไร่ข้าวโพดครับ มีหน่อไม้บินเยอะเลย ไอ้หน่อไม้หนาม แต่เป็นไร่ของคนอื่นนะครับ สวัสดีครับแค่นี้ละครับ ตรงนี้ข้าวโพดต้นเสมอดีครับ